หมู่บ้านมนชยาอยู่บนสายไหม ไซส์นี้ สิบหก ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคาแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ตรงนี้โรงรถนะคะของเราเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยทำจอดรถได้หนึ่งคันแล้วก็ดูหลังคานะคะ ของเราทำเป็นทรงนอร์ดิกสวยงามมากๆเลย มาข้างในค่ะ ตรงนี้ของเราจัดชุดโซนนั่งเล่นนะคะเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ของเราแถมให้เก้าอี้สามที่นั่ง แถมให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่ม ตรงนี้ค่ะ ครัวของเราทำเป็นตัว L ครัวน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วเราติดตั้งฮูดดูดควันนะคะ ห้องนี้ของเราปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะสุดผนังเลยแล้วก็สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันค่ะว่าจะสวยยังไงไปห้องนอนห้องนี้นะคะ ของเราปูเป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบ สีสันสวยงามนะคะ มาห้องน้ำค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำบนชั้นสอง ผนังของห้องน้ำของเราปูให้จนสุด ซึ่งห้องนี้ของเขามีเฟอร์นิเจอร์ให้เราเรียบร้อยนะคะ มีที่นอนเตียงนอนแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง เราเตรียมมาให้แล้วเราก็อันนี้เราแถมให้เลยลูกค้าไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มของเรานะคะ ตรงนี้มีระเบียงนะคะ ประตูระเบียงของเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นอลูมิเนียมสีดำนะคะ ระเบียงของเราปูพื้นกระเบื้องให้ด้วยนะคะ หมู่บ้านมนชยานะคะ สายไหม การเดินทางการจราจรค่อนข้างสะดวกสบายมาก ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ถ้าเกิดท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรขอที่น้องก้องนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง ยังไงวันนี้มุกขอฝากหลังนี้ไว้ให้ลูกค้าพิจารณากับบ้านราคาถูกมากๆค่ะ